สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่ เจ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ครับผม มื้อนี้ครับผมเนาะจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับเป็นของอาจารย์รันพนมไพรครับผม งวดที่แล้วให้มาครับ สามสิบ ล่างครับออก ศูนย์สาม บนครับ นี่ครับผม อีกอย่างหนึ่งครับผมเนาะ เลขของอาจารย์รันพนมไพรครับผม ตั้งแต่ หกงวดหาหกงวดหลังสุดครับผมเนาะก็ถือว่า เข่าดีครับผมนี่ครับอย่างเช่นนี้ครับผมส่วนมากเลขเพิ่นครับจะให้ล่างขึ้นบนจะให้บนลงล่างครับผมเนาะ เดี๋ยวพา เอฟ ซี ทางช่องมาเบิง ย้อนหลังว่าเลขเพิ่นเข่าดีบ่ครับผม อาจารย์รันพนมไพรครับผม นี่ครับ มาครับ สิบหกธันวาครับผมเนาะเข้าที่เจ็ดห้าห้าเจ็ดครับผมนี่ครับ สิบหกธันวาเข้าที่ ห้าเจ็ดเจ็ดห้าครับ แล้วก็ สามสิบครับผมนี่ครับสามสิบธันวาครับเข้าที่สี่สี่ครับผม นี่ครับเขามาสองงวดติดต่อกัน แล้วก็ สิบเจ็ด มกรา สิบเจ็ดมกราไม่เข้านะครับไม่เข้า แล้วก็หนึ่งกุมภาครับหนึ่งกุมภา ให้เก้าศูนย์ออกศูนย์เก้าครับนี่ครับ หนึ่งกุมภาเข้าที่เก้าศูนย์ศูนย์เก้าล่างครับ แล้วก็สิบหก สิบหกกุมภาครับผมสิบหกกุมภา นี่ครับบอกเขาครับผมเนาะ เลขออกสี่สามล่างแล้วก็ สามเก้าห้าครับผมก็ถือว่าเลขวิ่งเพิ่นยังเดินดีครับผมเนาะ นี่ครับงวดที่แล้วครับงวดที่แล้ว งวดที่แล้ว นี่ครับผม เข้าที่สามศูนย์ศูนย์สามครับผมเนาะ ก็ถือว่าเลขเพิ่นน่าติดตามอยู่ครับผมเนาะอาจารย์รันพนมไพรครับผม เขางวดวันที่สิบหก ธันวา สามสิบธันวากับเขาครับผมเนาะแล้วก็ งวดสิบเจ็ดมกราบอกเขาครับผมหนึ่งกุมภาเขาครับ แล้วก็ สิบหกกุมภา ไม่เข้าเข้าวันที่หนึ่ง มีนาครับผมเนาะ หกงวดหลังสุดครับหกงวดหลังสุดตั้งแต่สิบหก ธันวาครับผมธันสิบหกธันวาสามสิบ ธันวา สิบเจ็ดมกราแล้วก็ หนึ่งกุมภาสิบหกกุมภาแล้วก็ หนึ่งมีนาครับผมเนาะหกงวดหลังสุดครับผมหกงวดหลังสุด เข้าสี่งวดครับหกงวดหลังสุดเข้าสี่งวดครับผิดสองงวดครับผมเนาะผิดสองงวดครับก็ถือว่าน่าติดตามอยู่ครับผมอีกอย่างหนึ่งครับผมเนาะเลขวิ่งเพิ่นครับผมก็ถือว่ายังเดินดีครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผม หกงวดหลังสุดเข้าสี่งวดครับผมเนาะผิดสองงวดครับ ส่วน ใครที่รอของเลขวิ่งสงขลาครับผมเนาะเลขวิ่งสงขลาครับเลขวิ่งสงขลา เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเลขวิ่งสงขลาครับผม เพิ่นจะให้ วันที่สิบเด้อ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ วันที่สิบมีนาครับผมเนาะเลขวิ่งสงขลาครับผม นี่ครับ แจ้งข่าวมาครับผม งวดที่แล้วให้เก้าครับผมเนาะ เข้าที่เจ็ดเก้าล่างครับ เลขวิ่งสงขลา ส่วนใครรอเลขวิ่งนครปฐม ตอนนี้กำลังติดต่อไปครับผมเนาะ พยุงว่ายังไงอยู่ครับผมรอก่อนครับผมเนาะ รอก่อนนะครับรอก่อน แล้วก็ คนใครรอเลขวิ่งเชียงรายมาช้าหน่อยครับผมเนาะเลขวิ่งเชียงรายครับจะได้ก่อนเลขออก หนึ่งถึงสอง วันครับจะได้ก่อนเลขออก หนึ่งถึงสอง วันนะครับนี่ครับผม งวดที่แล้วสามตัวมาสองตัวครับ เจ็ด เก้า แปดเข้าที่เจ็ด เก้าครับนี่ครับกับมีแค่สามคู่เองครับผมเนาะเจ็ด เก้า เก้า แปดแล้วก็แปด เจ็ดครับผมกลับไปกลับมาบนรางกับถือว่าหน่อยคู่มากครับผมนี่ครับ เลขวิ่งเชียงรายครับผมรอก่อนนะครับ ส่วนใครรอให้ผมสรุปเลขล่างให้รอก่อนเด้อสรุปล่างแบบนี้นะครับแบบนี้ รอก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปหลัก สิบล่างให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับรอก่อนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ได้มาครบแล้วครับผมเนาะแต่ว่า ขอเวลาแป๊บหนึ่งครับผมจะมีสำนักอื่นมาเพิ่มเติมอีกพร้อมครับผมเนาะ จะเป็นหกเจ็ดสำนักก็ว่ากันไปครับผมเนาะหลักสิบล่างครับนี่ครับ รอก่อนนะครับ งวดที่แล้วชนที่เก้าครับผมเนาะออกเจ็ดเก้าล่างครับ มาครับผมมาครับของอาจารย์รันพนมไพรครับสี่งวด ครับผมไม่ใช่ครับหกงวดหลังสุดครับหกงวดหลังสุดเข้ามาสี่งวดครับ นี่ครับเลขเพิ่นงวดที่แล้วสามศูนย์ศูนย์สามครับ งวดนี้ครับผมงวดนี้ครับ งวดนี้ได้มาแล้วครับ งวดนี้ครับ นี่ครับ อาจารย์รันพนมไพรครับผม ไหนเอ่ยไหนเอ่ย บนวิ่งเก้า ล่างวิ่งสองครับบนวิ่งเก้าล่างวิ่งสองอันนี้งวดที่แล้ว ใช่ไหม งวดนี้งวดนี้โอเคงวดนี้แหละ นี่ครับ เออใช่งวดนี้บนวิ่งเก้าครับ ล่างวิ่งสองครับ นี่ครับ งวดที่แล้ว นี่ครับผม บนวิ่งเก้าล่างวิ่งสองครับผมเนาะ เดี๋ยวผมเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องดีกว่าครับผม นี่ครับ สูตรกำลังวันเข้าสามตัวตรงครับนี่ครับหกศูนย์สามเพิ่นว่าครับผมเนาะ ในเอ่ยกำลังวันหกศูนย์สาม ใช่ไหม เออใช่ใช่หกศูนย์สามจริงครับผม งวดนี้มั่นใจเข้าอีกสูตรกำลังวันเข้าหกศูนย์สามครับ นี่ครับเอาจะมาเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะของ อาจารย์รันพนมไพรครับผม เพิ่นอยู่ที่อำเภอพนมไพรครับผมเนาะจังหวัด ร้อยเอ็ดครับผมจังหวัดร้อยเอ็ด อาจารย์รันพนมไพร อาจารย์รันพนมไพรครับ บนครับบน บนวิ่งเก้าครับ บนวิ่งเก้าครับ จับคู่ครับ เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปดครับ เด่นที่เก้าห้าครับผมเด่นที่เก้าห้าครับ ส่วนล่างครับล่างวิ่งสองครับ ล่างวิ่งสองครับ จับคู่ครับ สองสี่ สองห้า สองแปดครับ สองสี่สองห้าสองแปดนะครับ นี่ครับผมเนาะ นี่ครับ เน้นที่เก้าห้าครับผม แต่ตามนี้ครับผมเนาะของอาจารย์รันพนมไพรครับล่างไม่มีเน้นให้นะครับให้สามคู่แต่บนเน้นให้เก้าห้าครับ ลงวันที่ สิบหกทับสามทับ หกเจ็ดครับ นี่ครับ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับของอาจารย์รันพนมไพรครับผม หกงวดหลังสุดครับหกงวดหลังสุดย้ำนะครับเข้ามาสี่งวดครับไม่เข้าแค่สองงวดครับผมเนาะก็ถือว่าเลขเพิ่นน่าติดตามมากครับผมนี่ครับ บนวิ่งเก้าครับบนวิ่งเก้าครับ จับคู่ครับ เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปดครับเน้นที่เก้าห้าครับผมล่างครับวิ่งสองครับสองสี่ สองห้า สองแปดครับ บนสามคู่ล่างสามคู่นะครับผม แต่ว่าจะให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะหกคู่นี่ก็ซื้อบนล่างกลับด้วยจะดีกว่าครับผมเนาะเอาก็ตามนี้ครับผม กสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้ออย่าเจ็บอย่าจน สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับผมย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องครับเลขวิ่งสงขลาครับผมเนาะจะได้ วันที่สิบครับวันที่สิบ นี่ครับวันนี้วันที่เจ็ดแล้ว พรุ่งนี้แปด เก้า สิบประมาณวันอาทิตย์นะครับผมเนาะวันที่สิบครับนี่ครับ ก็ตามนี้ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมเนาะ